วันนี้เราอยู่กันที่
มิวเซียมลำปาง มาเริ่มกันที่ห้องแรกเลยนะคะ ห้องนี้มีชื่อว่าก่อร่างสร้างลำปาง จาก 500,000 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน มีใครบ้างที่มีบทบาท มนุษย์เกาะค่ะ
คนลัวค่ะ คนบางกอก
คนพม่าไทยใหญ่ค่ะ
คนเชียงใหม่ค่ะ คนอังกฤษค่ะ
คนละโวค่ะ
คนไทยยวนค่ะ
มนุษย์ประตูผาค่ะ
ต่อไปนะคะก็เป็นห้องเปิดตำนานอ่านลำปางนะคะ ลำปางอุดมไปด้วยตำนาน ตำนานไม่ใช่ประวัติศาสตร์ แต่ก็ไม่ใช่นิทาน อ่านดีๆ ตำนานมีความหมายซ่อนอยู่ค่ะ
ห้องที่ 3 ผ่อผาหาอดีต ฟอสซิลมนุษย์เกาะคา ภาพวาดสี หลุมศพที่ช่องประตูผาทำให้เราเห็นว่าในลำปางเหมาะสมสำหรับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่บรรพกาลค่ะ
ห้องที่ 4 นะคะ ประตูโขงโยงรากเหง้าค่ะ
ลอดซุ้มประตูโขง วัดพระแก้วดอนเต้า เข้าสู่เขลางค์นครเมืองลำปางรุ่นแรก ซึ่งเป็นเมืองในวัฒนธรรมทวารวดีอายุกว่า 1,300 ปี บ้านพี่เมืองน้องกับเมืองหริภุญชัย ของพระนางจามเทวี ธิดาแห่งรัฐละโว้
ห้องที่ 5 นะคะ สี่สหายฉายประวัติค่ะ
เดินผ่านประตูม้าเข้ามาฟังสี่สหายแห่งวัดปงสนุก ช้าง นาค สิงห์ อินทรี บอกเล่าเรื่องราวการผจญภัยและการย้ายจากเขลางค์นคร มาสร้างเมืองลำปางรุ่นที่สอง เรียกว่าเวียงละกอน ภายใต้อำนาจของล้านนา พม่า และอยุธยา
ห้องที่ 6 แง้มปล่องส่องเวียง
แง้มหน้าต่างเรือขนมปังขิง ส่องดูความเป็นไปของนครลำปาง เมืองลำปางรุ่นที่สาม ซึ่งอยู่ในยุครัตนโกสินทร์ การค้าเฟื่องฟู คลาคล่ำไปด้วยพ่อค้าต่างชาติพม่า ไทใหญ่ จีน ฝรั่ง เป็นเมืองศูนย์กลางการค้าไม้ที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ
ห้องที่ 7 ค่ะ ไก่ขาวเล่าวันวาน สัญลักษณ์ของเมืองลำปางคือไก่ขาวค่ะ
ห้องที่ 8 จุดเปลี่ยนเมืองลำปาง
อดีตถึงปัจจุบัน คนหลากหลายกลุ่มผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาแสดงบทบาทในการเปลี่ยนเมือง แต่ละยุค ชาวลัวะยวน พม่า และชาวบางกอก
ห้อง 9 รางเหล็กข้ามเวลา
ไม่ใช่เพียงเส้นทางคมนาคมขนส่งแบบใหม่สะดวกรวดเร็ว แต่รางเหล็กนี้สามารถนำพาสิ่งใหม่ๆเข้ามามากมาย สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เมืองลำปางแบบพลิกโฉม
รางเหล็กข้ามเวลา
10นะคะ เมืองลำปางหนา
รถม้าพาม่วนค่ะ
ไม่ใช่แค่รถรับจ้าง แต่คือรถม้าลำปาง ม่วนอกม่วนใจไปกับการนั่งรถม้าเที่ยวชมเมืองลำปาง ผ่านเมืองเก่า วัดเก่า ย่านการค้าโบราณ และสถานที่สำคัญของเมืองลำปาง
ห้องที่ 11 วัดพม่าหน้าตาอินเตอร์
ลำปางมีวัดพม่ามากที่สุดในประเทศไทย และไม่ใช่แค่วัดพม่าแต่เป็นวัดพม่าผสม
ห้องที่ 12 พอดีพองาม อารามลำปาง
จำลองภูมิจักรวาลตามความเชื่อทางพุทธศาสนา ลงบนโลกมนุษย์ เตี้ยแจ้กะทัดรัด พอดีพองาม พอสมพอควร กับการใช้สอยจริง สอดคล้องกับภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ทั้งหมดนี้คือบุคลิกของวัดเมืองลำปาง
ห้องที่ 13 เหลี่ยมคิดคมปัญญา
ไม่รู้ภาษาอะไร ไม่ได้มีไว้พูดกับคน เครื่องขยายเสียงชั้นดี ไม่ต้องมีเสียบปลั๊ก ป่าทั้งป่า กว้างไม่กี่วา หนาไม่กี่ศอก รวมหาคำตอบและอึ้งทึ่งไปกับภูมิปัญญาทั้งศาสตร์และศิลป์ของชาวลำปาง
ห้องที่ 14 สปาเสียงสำเนียงลำปาง
ห้องที่ 15 ลำปางดีๆ เมืองนี้ห้ามพลาด
รวบรวมของดีและสถานที่ท่องเที่ยวในลำปางอันหลากหลาย พิเศษไม่เหมือนใคร สะท้อนออกมาในรูปแบบของที่ระลึกและสินค้านานาประเภทให้เลือกซื้อหา
ห้องสุดท้าย เนี่ยลำปาง
เมื่อรู้จักลำปางแล้ว บอกได้ไหมคุณชอบอะไรในลำปาง
อย่าลืมมาแวะชมมิวเซียมลำปางกันเยอะๆนะคะ